ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากมาก พูดก่อนเลย
ครับก็ ทิชชู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าคือมันง่ายๆสั้นๆแหละคือขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆคือ ที่มาเติมเต็มแบบ ไม่ใช่แค่ในคอนเสิร์ตเนี้ยแต่เหมือนแบบเติมเต็มทุก ทุกก้าวในการทำงานของเราเลยอะ ไม่คือตอนแรกจะบอกว่า พอมันแบบเลื่อนหลายๆทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสารภาพว่าตอนแรกเราก็แบบ
ท้อ
ไม่อยากจัดแล้ว <laughs> คือแบบมันรู้สึกว่าแบบหรือไม่จัดดีอะไรเงี้ย
ท้อ เนี่ยแต่ว่า ทุกคนเหมือนแบบยังแบบ
คือเราไม่ได้กลัวอะไรเขากลัวเรารู้สึกว่าแบบเหมือนมันผ่านมานานแล้วทุกคนก็แบบไม่อยากมาดูแล้วเราก็แบบ
มันเลื่อนมาหลายรอบแล้วแบบทุกคนแบบ กลัวทุกคนเกรงใจว่าแบบท้อแล้วแบบ
เออใช่
ไม่อยากจะมาอะไรอย่างเงี้ย
มันนานมากแล้วเรากลัวคนแบบก็เบื่อแล้วไม่ได้อยากดู
ก็ แต่เนาะสุดท้ายเหมือนแบบเรื่องกี่ครั้งกี่ครั้งทุกคนก็แบบ ยังอยู่ตลอดเวลายังอยู่แบบน่ารักกันอย่างนี้ตลอดเลยครับก็เลยแบบ เราก็ต้องแบบ อ่ะ ต้องมีแหละ
ใช่ครับแล้วก็คือมันก็มีหลายๆอย่างที่แบบเหมือนต้องเสียไปจากการเลือกครับบางคนก็มาไม่ได้ไงเราก็แบบสงสารคนที่มาไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ เพราะว่าหลายคนก็แบบเหมือนมาจากต่างประเทศมาอะไรอย่างนี้ก็แบบ
ใช่
มันก็บางคนก็ยังมาไม่ได้อะไรอย่างนี้เราก็แบบเอ้ยถ้าเกิดเราจัดตอนนี้มันก็จะไม่แฟร์กับคนนู้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าเราก็แบบ ลำบากหลายอย่างมันลำบากจนสุดท้ายก็ ตัดสินใจยังไงเราก็ต้องมีนะ
คือแต่สุดท้ายพอได้มาจัดจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นมันแบบ มันมีสิ่งที่ดีที่สุดของมันนะตอนนั้นเสมอผมก็รู้สึกว่างั้นเราต้องทำให้เต็มที่ตอนนี้
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงที่ยังแบบยังอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่ปล่อยมือกันขอบคุณทุกคนมากๆ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็ คือ ก็อย่างที่คิดจริงเนาะพอมันทำแล้วมันก็ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีอะไรที่เรา มีความสุขได้ใช้เวลาร่วมกันได้ทำอะไรร่วมกันคือ มันมีความสุขตอนนี้มันรู้สึกเหมือนแบบ มันอิ่มอ่ะ
คือตอนแรกก่อนขึ้นมาพี่เอกบอกเดี๋ยวมันจะร้องไห้แล้วผมก็บอกไม่มีทางใครจะร้อง
ใคร
พี่เอกบอก
ใครจะร้อง เจอ ไม่แต่
ครับอ่ะมันมีอะไรจะพูดไหม
มันมีความสุขจริงๆนะคือหมายถึงว่า คิดดูปุ๊บก็เป็นเราพูดก็จริงเนาะแต่มันเหมือนแบบ รวบรวมภาพมาโน่นนี่นั่นมาจนแบบ พอหันมาผมก็แบบใจหนึ่งก็แบบ มีความสุขใจหนึ่งก็ขำ ใจหนึ่งก็ ไม่รู้มันปนกันไปหมดเลยอ่ะมันแบบ มันมีความสุขจริงๆครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ก็ถ้าพวกผมสามารถจะแบบทุกคนให้พลังบวกให้แรง support มาถ้าพวกเราสองคนสามารถทำอะไรให้ทุกคนได้เราก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดเหมือนกันครับอยากทำให้ทุกคนกลับบ้านไปด้วยแบบความอิ่มเอมแล้วก็แบบมีความสุข
รอยยิ้มอยากให้มีความสุขครับก็ ไม่รู้วันนี้สนุกกันหรือเปล่าครับ
แล้วก็ ขอบคุณมึงมากๆด้วย ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนะ